ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง WA Auto Review ที่นี่เรานำเสนอรีวิวเชิงลึกและน่าตื่นเต้นที่สุดเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด และในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถที่สร้างความตื่นเต้นในหมู่คนรักสปอร์ตไบค์และยังยกระดับมาตรฐานของรถในพิกัด 500 ซีซีไปอีกขั้นนี่คือ Honda CBR 500R รุ่นปี 2026 ใหม่ล่าสุดมาพร้อมสีดำสุดดุดัน และเราขอบอกไว้ตั้งแต่ต้นเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดาแต่มันคือการนิยามใหม่ของรถสปอร์ตไบค์ขนาดกลางอย่างแท้จริง CBR 500R ปี 2026 คันนี้มาพร้อมความเฉียบคมดุดัน และได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งสมรรถนะ ความสะดวกสบายและความล้ำสมัยในทุกรายละเอียด Honda ยังคงความเป็นผู้นำในเรื่องของความน่าเชื่อถือผสานกับสมรรถนะอันยอดเยี่ยม และ CBR 500R รุ่นใหม่นี้คือบทพิสูจน์อย่างแท้จริงตั้งแต่แรกเห็น รูปลักษณ์ภายนอกของมันให้ความรู้สึกสปอร์ตขั้นสุด ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและแฟริงทรงแอโรไดนามิกที่ช่วยลดแรงต้านลม ตัวถังสีดำด้านตัดกับแถบสีดำเงา ช่วยเสริมความเท่และลึกลับในทุกมุมมอง ไม่ว่าคุณจะจอดโชว์หรือกำลังขับขี่บนถนน CBR 500R คันนี้จะสะกดทุกสายตาได้อย่างแน่นอน การออกแบบแฟริงด้านหน้าได้รับการปรับใหม่ให้ดูปราดเปรียวขึ้น ไฟหน้าเลดคู่ออกแบบใหม่ให้มีความกระทัดรัด แต่ให้ความสว่างคมชัดส่วนไฟเลี้ยวเลดและไฟท้ายใหม่ก็เข้ากับสไตล์สปอร์ตสมัยใหม่เป็นอย่างดี ท่อไอเสียออกแบบให้สั้นลงและดูทันสมัยมากขึ้น รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นล้อแม็กสีดำด้าน กระจกมองข้างทรงแหลมและถังน้ำมันดีไซน์เฉียบล้วนสะท้อนถึงคุณภาพระดับพรีเมียมตามแบบฉบับของ Honda แต่ความงามภายนอกเป็นเพียงจุดเริ่มต้น สิ่งที่ทำให้ CBR 500R โดดเด่นจริงๆ คือสมรรถนะเครื่องยนต์รถคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 471 ซีซีที่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองได้ดีขึ้นทั้งรอบต้นและรอบปลาย ให้กำลังประมาณ 47 แรงม้า และแรงบิดประมาณ 43 นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการขับขี่ในเมือง ขี่เล่นวันหยุดหรือแม้กระทั่งออกทริปไกลๆ ก็ยังสบาย จุดเด่นของเครื่องยนต์บล็อกนี้คือความสมดุลของพละกำลัง การส่งกำลังเป็นไปอย่างราบรื่นและต่อเนื่อง เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และผู้มีประสบการณ์ ชุดเกียร์ 6 สปีดมาพร้อมคลัตช์สลิปเปอร์ซึ่งช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลงราบรื่น และลดแรงสะบัดของล้อหลังเมื่อลดเกียร์อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะขี่ช้าๆในเมืองหรือบิดเต็มที่บนถนนสายเขา เครื่องยนต์ก็ยังให้ความรู้สึกแน่น กระชับและควบคุมได้ดีเสมอ ในด้านการควบคุม CBR 500R ปี 2026 ก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยม Honda ใส่โช้คหน้ารุ่น Showa SFFBP ที่ช่วยให้การดูดซับแรงกระแทกและการเข้าโค้งมีประสิทธิภาพมากขึ้น โช้คหลังแบบโมโนช็อคสามารถปรับพอ preload ได้ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นและความสบายในการขับขี่ น้ำหนักรถประมาณ 192 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาเพียงพอให้คล่องตัว และหนักพอให้รู้สึกมั่นคง ระบบเบรกก็ได้รับการยกระดับด้วยดิสเบรกคู่หน้า 96 มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์แบบ radial mount และดิสเบรกหลังขนาด 240 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับระบบ ABS 2 ช่องสัญญาณช่วยเพิ่มความมั่นใจในการเบรกทั้งบนทางตรงและในโค้ง การตอบสนองของเบรกแม่นยำและให้ความรู้สึกที่ดีเยี่ยม ท่าทางการขับขี่ของ CBR 500R ก็ได้รับการออกแบบให้สมดุลระหว่างความสปอร์ตกับความสบาย แฮนด์แบบ clip-on ติดตั้งไว้เหนือแผงคอ ให้ท่าขี่ที่พอเหมาะไม่หมอบมากเกินไปจนปวดหลังเบาะนั่งสูงประมาณ 785 มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับผู้ขี่ทุกส่วนสูงรวมถึงผู้หญิงและผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นขี่สปอร์ตไบค์เบาะรองนั่งมีความกว้างและนุ่มพอสมควร ทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนสามารถนั่งได้อย่างสบาย นอกจากนี้ยังมีการลดแรงสั่นสะเทือนจากเครื่องยนต์ทำให้การขับขี่ระยะไกลรู้สึกนุ่มนวลยิ่งขึ้น ชุดควบคุมบนแฮนด์ใช้งานง่ายปุ่มต่างๆ มีแสงไฟสำหรับการขี่กลางคืน และคุณภาพวัสดุก็ดีเยี่ยมตามมาตรฐานของ Honda หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัล LCD แสดงข้อมูลอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเกียร์ ระดับน้ำมัน ทริป เวลา และอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยถึงแม้จะไม่ใช่หน้าจอแบบ TFT แต่ก็ดูดีเรียบง่าย และตอบโจทย์การใช้งานจริง ด้านความประหยัดน้ำมัน CBR 500R ก็ไม่เป็นรองใครให้ค่าเฉลี่ยประมาณ 27-30 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่ถังน้ำมันจุถึง 17.1 ลิตรทำให้สามารถวิ่งได้ไกลกว่า 400 กิโลเมตรต่อการเติม 1 ครั้งเหมาะทั้งสำหรับการใช้งานประจำวันและการออกทริป ในเรื่องของเทคโนโลยี Honda เลือกใช้แนวทางที่เรียบง่าย ไม่มีโหมดขับขี่หรือระบบควบคุมการลื่นไถล แต่กลับเน้นความสมดุลและประสบการณ์ขับขี่ที่เป็นธรรมชาติ มีเพียงระบบ ABS และคลัตช์สลิปเปอร์ที่ช่วยเสริมความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ทุกระดับ สีดำที่ใช้ในรุ่นนี้มีความพิเศษและมีมิติสูง ภายใต้แสงต่างๆ ตัวรถสามารถเปลี่ยนจากสีดำด้านไปเป็นเงาดำ ให้ลุคที่ลึกลับและพรีเมียมการพ่นสีของ Honda ก็ยังคงคุณภาพระดับสูงเหมือนเดิม คุณจะรู้สึกอยากล้างรถทุกวันเพียงเพื่อได้ชื่นชมมัน Honda ยังมีชุดอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นชิลหน้าแบบสูงแผ่นกันรอยถังครอบเบาะท้าย หรือแม้แต่quick shifter สำหรับผู้ที่ต้องการอัปเกรดรถให้ตอบโจทย์สไตล์ของตัวเอง CBR 500R ปี 2026 เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถสปอร์ตที่ใช้งานได้ทุกวัน ขับขี่ง่ายให้feeling สปอร์ตโดยไม่ต้องแลกมาด้วยความไม่สบาย เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่อัปเกรดจากคลาส 250 หรือ 300 และยังเหมาะกับมือใหม่ที่ต้องการเรียนรู้การควบคุมรถอย่างจริงจัง พร้อมภาพลักษณ์ที่โดดเด่นในทุกมุมมอง ในประเทศไทยราคาของ CBR 500R ปี 2026 ถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวเลือกที่ถูกที่สุดในพิกัดนี้ แต่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด เพราะคุณจะได้ทั้งคุณภาพ ความสบายและประสบการณ์การขับขี่ที่โดดเด่นเหนือใคร สรุปแล้ว Honda CBR 500R ปี 2026 คันนี้คือรถที่ลงตัวอย่างสมบูรณ์แบบ ดุดันแต่ควบคุมง่ายเร้าใจแต่ประหยัดสปอร์ตแต่สบาย Honda ได้นำทุกสิ่งที่ดีจากรุ่นก่อนหน้านี้มาอัปเกรดให้สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น หากคุณมองหารถที่ขี่สนุกใช้งานได้ทุกวันมีความน่าเชื่อถือและยังคงความสปอร์ตทุกองศานี่คือรถที่คุณไม่ควรพลาด ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับ Honda CBR 500R ปี 2026 สีดำใหม่นี้แล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นต่อไปที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม